สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคุณนะ ใครก็ตามค่ะที่มีลัคนานะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าวสามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันดีๆต้อนรับนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดกันก่อน แล้วก็เราค่อยไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใด ซึ่งกันและกันนะคะอ่ะปากคนโสดไพ่ให้คนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมา ขอไพ่หน่อยนะคะ Chariot นะ ราศีกรกฎด้วย มีไพ่เก้าดาบ Chariot เก้าดาบ เก้าถ้วย สี่ดาบ หน้าไพ่บางท่านน่ะ ถ้าไม่ได้มีอะไรเลยนะ มันคือเหมือนสภาวะการแบบเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางนะ บางท่านเป็นอย่างนั้นนะ เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง เครียด มีประเด็น มีปัญหาอะไรที่เรามีความรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้อย่างใจเรานะคะ แต่สำหรับบางท่านมันคือสภาวะการที่เหมือนแบบคุณสู้อยู่กับอะไรบางอย่างอยู่อะ แล้วก็สู้อยู่กับอะไรบางอย่างอยู่ จนคุณมีความรู้สึกว่า เออ เราควรจะสู้ต่อได้ไหม มันพอหรือยัง มันไหวหรือยัง เออ ภาพลักษณ์คุณต่อหน้าคนอื่นอะ พิจิกคุณ คุณค่อนข้างที่จะเก่ง คุณค่อนข้างจะเอาอยู่ คุณค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ในหลายๆเรื่อง แต่ว่าพออยู่กับตัวเองแล้วอะ คุณมีความรู้สึกเหมือนบางครั้งคุณก็เหนื่อย คุณอยากพัก คุณอยากทำอะไรที่มันแบบตามใจตัวเองจริงๆบ้าง พี่มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่บางท่านแอบเจอคนเจ้าชู้นะ <laughs> บางท่านอยู่ในโหมดความสัมพันธ์กับคนที่เหมือนแบบ อืม เอาแต่ใจตัวเองจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่สนใจเรา เอาแต่ใจตัวเองจังอะไรประมาณนี้ แต่ค่อนข้างเด่นในเรื่องของการเดินทางนะคะ อ่ะ ไปดูกันว่าชาวราศีพิจิกนะ จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ ชาวราศีพิจิกจะมีใครเข้ามาไหม มีไพ่สองไม้ มีสองไม้ มีหกไม้ มีไพ่เดอะมูน แล้วก็มีไพ่เฮอร์มิตนะ หน้าไพ่เนี่ยนะ มันยังเป็นโหมดของการเฝ้ารอใครสักคนเข้ามาในชีวิตคนใหม่ๆในชีวิตคุณนะคะ พี่เมย์มองว่าจริงๆมีคนแอบมองคุณอยู่แอบชอบคุณอยู่นะ ราศีพิจิก แต่ว่าเขายังไม่เปิดเผยตัว ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อย่าง อย่างเร็วคือหกเดือน <laughs> อย่างช้าคือหกปี รอได้ไหม เป็นคนเงียบๆนะ เป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อย ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างใฝ่เรียนรู้นะคะ ทรงพระเจ้าตาน่ะ เนี่ย ทรงพระเจ้าตาเนี่ย ใฝ่เรียน ใฝ่รู้นะคะ แล้วก็รักสงบ โลกส่วนตัวสูงเบาๆ นะ อ่ะ ไปดูกัน คนเก่าอยากกลับมาไหม ถ้าคุณมีคนเก่าราศีพิจิก บางท่านน่ะไม่ได้อยากมีคนใหม่เข้ามาหรอก พี่มีความรู้สึกบางท่านอยากอยู่คนเดียวด้วยซ้ำ ใฝ่ศาสนาไปเลยอะไรเงี้ย เมื่อใดมีรักเมื่อนั้นมีทุกข์กับพี่ อะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่าคนเก่าอยากกลับมาไหม พี่มองว่าก็มีเกณฑ์ที่อยากกลับมานะ แต่ความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่หวาน แล้วก็ มันมีประเด็นมีปัญหาได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นคงไม่ขึ้นไพ่ความอึดอัดใจมาให้ จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เออ อย่างเงี้ยไม่ชอบ รู้ว่าโอเค รู้สึกดี รู้แหละ รู้ตัวแหละว่ายังลืมไม่ได้ แต่ว่า อย่างงี้ก็ไม่ไหวป่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ถ้ามันจะอยู่ด้วยกันแล้วแบบ อยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันอึดอัด แล้วก็ ต้องเลือก เลือกระหว่างผู้ใหญ่ กับเลือกระหว่าง ตัวเราอย่างเงี้ยพี่มองว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากให้มัน ให้มันเป็นประเด็นหรือเป็นอะไรแบบนั้น นะ อ่ะ ไปดูกันต่อ ขอไพ่หน่อยนะคะ แล้วถ้ากลับมาจะเป็นยังไง คนเก่าอะ แอบถาม มีไพ่ The World มีไพ่ Strength นะ มี The World มี Strength มีไพ่ The Star แล้วก็มีไพ่หกถ้วย ถ้ากลับมาเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะต้องเชื่อฟัง ขอใช้คำนี้เลยนะ เชื่อฟังซึ่ง ซึ่งกันและกัน ถ้าคุณไม่เชื่อฟังเขา เขาก็ต้องเชื่อฟังคุณ มันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไป ไปซึ่งกันและกันได้ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย เป็นไพ่ของความเชื่อฟังที่ต้องอยู่ในโหมดของ คอนโทรล ภายใต้คำว่าครอบครัวด้วย ในบางท่านเป็นอย่างนั้น แต่ในบางท่านเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ถ้าได้กลับมาแล้วอะ มันจะดีเฉพาะกับบางราศี โดยเฉพาะถ้าแบบตัวคุณเองเป็นคนที่เหมือนมีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรแนวๆเนี้ย อันเนี้ย อันนี้จะ work แล้วถ้าอีกคนนึงเป็นคนที่แบบอายุต่างกับคุณด้วยอ่ะ คุณจะได้เปรียบ อันนี้แอบบอกไว้ก่อน นะ อ่ะ ไปดูกันต่อ ทำอย่างไรถึงจะได้เจอรักครั้งใหม่ ถ้าเรามีความรู้สึกเราป่วยมากกับรักครั้งเก่า ไม่เอา ไม่เอา เอารักครั้งใหม่ดีกว่า ทำยังไง ทำยังไง The Magician แปดไม้ Empress ไพ่ Justice เหมือนไพ่บอก ปรึกษาผู้รู้สิจ๊ะ <laughs> ล้อเล่น จะบอกให้ปรึกษาหมอดู ไม่หรอก มันคือหน้าไพ่ของคนที่เป็นลักษณะอย่างให้ อย่างน้อยคุณต้องรู้ตัวเอง ตั้งสติขึ้นมารู้ตัวเองแล้วดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ชัดเจน ไม่ใช่ชัดเจนแค่ในเรื่องของ mindset ของตัวเองนะ คุณต้องชัดเจนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในการรู้คุณค่าตัวเอง ในการที่ คุณต้องสเปคตัวเองมาให้ชัดเจนอะว่าถ้าคุณอยากได้คนแบบไหนอะคุณเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อน คุณมองกระจกแล้วคุณเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อน หลังจากนั้นนะคนที่เป็นไทป์เดียวกับคุณ ชนิดเดียวกับคุณ ประเภทเดียวกับคุณอะจะเดินเข้ามาหาคุณ คุณนึกออกไหม เพราะฉะนั้นอยากได้แบบไหน จงใส่ความชัดเจนตรงนั้นลงไปในตัวเอง แล้วเดี๋ยวจะมีคนที่ เขาเป็นประเภทเดียวกับเรา เดินมาหาเราเอง ลองดูนะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้แหละ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกในคนโสด เดี๋ยวเราไปดู คนที่มีคู่กรณีกันนะคะ เดี๋ยวพี่ลองปรับกล้องแป๊บนะ อืม มา ไม่รู้จะดีขึ้นไหม แต่ว่า อ่ะ ก็พยายามละ พยายามละ ขอไพ่หน่อยนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ระหว่างคุณกับเขานะ ขอไพ่หน่อยค่ะ อืมอืม มีเจ็ดไม้ เจ็ดไม้ขึ้นมาใบแรกเลย บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อยู่ในโหมดของความพยายาม อยู่ในโหมดของความเหนื่อยนะคะ ไม่สะดวกสบายอะความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบกำลังชิลเลยค่ะพี่ ไม่ใช่ นะ เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่า ถ้าคุณจะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ มันจะมีคนขึ้นมาแย่งคุณเสมอๆ บางท่านอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่แบบ บางคนนะบล็อกไปแล้วนะ <laughs> บางคนบล็อกไปแล้วนะ เนี่ยขึ้นไป justice เพราะคุณส่วนหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยเป็นธรรมกับคุณสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มีภาวะนิ่ง คุยได้อะไรได้ แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ มันไม่โอเคหรือเปล่า สิ่งที่เขามอบให้เรามันไม่ดีหรือเปล่า อืม เพราะบางท่านนะรับบทดีเจตลอดเวลา เป็นคนเริ่มต้นก่อน สื่อสารก่อน พูดคุยก่อน ง้อก่อน ชวนไปไหนมาไหนก่อน เสมอๆอ่ะ คือคุณน่ะชัดเจนมากว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาราศีพิจิก แต่ว่า ในส่วนของตัวเขาเนี่ย เนี่ย เหมือนไพ่สี่ถ้วยอะ เรารู้สึกได้เลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์หนึ่งที่พอเราหยิบยื่นอะไรเข้าไปให้เขาแล้วอะ รู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ ทำไมเขาดูแบบ สนใจเฉพาะสิ่งที่เขามีนะ ทำไมเขาดูไม่สนใจ ออปชันเราบ้างอะไรเงี้ย สำหรับบางคนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ ปรับกล้องนิดนึงนะอืม มันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ โอเคเห็นชัดขึ้นในความสัมพันธ์ที่แบบถ้าเขามีงานหรือมีสิ่งสำคัญที่เขาโฟกัสอยู่แล้ว แล้วถ้าเราคือถ้าเขาเทียบเราแบบแบบสิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้าไปเพิ่มมันจะกลายเป็นเหมือนแบบ แล้วฉันจะ manage ยังไงแค่นี้ฉันก็ยุ่งมากพอแล้วบางทีมันเป็นอย่างนั้นได้ ไหนดูสิแล้วไงต่อ อืมมีเนี่ยมีไพ่เจ็ดดาบ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความลึกลับซ่อนเร้น ไม่รู้จักไม่รู้ว่าสถานะนี้เป็นยังไงยังไม่รู้ใจ ยังไม่รู้ใจเขายังไม่รู้ใจเรานะ แล้วก็เนี่ยมีห้าไม้ มีความสัมพันธ์ที่มีคนพูดถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ได้ smooth ตลอดอะบางทีคุยแล้วก็รู้สึกดีแต่บางทีคุยแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะยังไงอะไรแบบเนี้ย เอ๊ะยังไงทำไมเหมือนยียวนทำไมเหมือนกวนฉันอะไรเงี้ย อืม เนี่ย ผู้ใดผู้หนึ่งนะเป็นคนที่มอบเป็นคนที่ยื่นเป็นคนที่แบบใส่ใจดูแลตลอดอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้แต่แบบเคลมตัวเองว่าเป็นผู้รับแต่ก็ไม่เคยคิดจะเป็นผู้ให้ อยากจะแสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดีคุณชอบคุณรักเขาคนนี้แหละราศีพิจิกแต่ว่า ทำยังไงดีล่ะ ทำยังไงให้แบบสิ่งเหล่านั้นมันตอบแทนมาหาคุณ บางท่านเนี่ยคุยไปเท่าไหร่ก็มีความรู้สึกว่ามันยังอยู่ในแบบ friend zone อะมันยังเป็นแค่เพื่อนมันเป็นอะไรได้ไม่มากกว่านี้แต่บางคนที่อยู่ในสภาวะที่แบบแอบชอบแล้วบางครั้งมันเป็น third party อยู่ได้แต่ในสถานะการรอว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้มันจะมีโอกาสดีขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เราจะ ได้เข้าไปในพื้นที่เมื่อไหร่เราจะไม่รู้สึกแบบเหน็บหนาวแล้วก็ โดนปล่อยไว้โดดเดี่ยวแบบนี้สักทีอะไรประมาณนั้น อืมอันนี้เป็นความรักของใครไม่รู้ อ่ะ ป่ะแต่เราเอาใจช่วยกันเราไปเอาใจช่วยน้องพิจิกกันนะจ๊ะ ชาวราศีพิจิกเจ้าของดวงนี้ใคร ขอไพ่หน่อยนะคะ ไพ่ให้ความรักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกหน่อย คุณรู้สึกยังไงกับเขาขอไพ่หน่อยค่ะ มีไพ่ไนท์ถือดาบ มีไนท์ดาบมีไพ่เดธอืม มีไพ่สองถ้วย มีไพ่เดอะซัน มีสี่ดาบมีควีนถ้วยโอ้ขออภัยขออภัย ภาวะน้ำขึ้นน้ำลงนะคุณอะชาวราศีพิจิก จากที่เห็นนะ เออมีมีไพ่ราศีพิจิกขึ้นด้วย มีเดอะซัน สี่ดาบเห็นอยู่เนาะ โอเคไพ่เขานะคะเขารู้สึกไงกับคุณชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก Temperance นะ ราศีธนู แปดเหรียญค่ะ สี่ถ้วย หกดาบ Strength เด็กถือดาบ อืม ไปดูกัน เรายื่นถ้วยเขายื่นดาบให้เรา อันนี้คือยังไง อ่า ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ จากที่เห็นเนี่ย ชาวราศีพิจิกมันจะเป็นช่วงน้ำขึ้นน้ำลงที่พี่บอก มันคือสภาวะอารมณ์ของคุณ บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกสิ่งที่เขากระทำอ่ะ มัน มันเกินไปแล้วนะ อย่างเงี้ย เป็น เป็นความโมโหที่มันอยู่ในใจนะว่า มันเกินไปแล้วนะ ทำอย่างเงี้ย มันเกินไปละ แล้วคุณก็แบบเด็ดขาดแล้วว่าคุณแบบโอเคพอแล้ว ถอดใจแล้ว แล้วสักพัก เหมือนอะไรก็ไม่รู้ กลับมามันก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าฉันโอเค ไม่เป็นไร เหมือนสักพักเหมือนไป ไปฮีลตัวเองมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็กลับมาแบบโอเค เราเข้าใจ เราไม่เป็นไร เราเริ่มต้นใหม่ได้สถานะความสัมพันธ์คุณและเขามันเหมือนย่ำอยู่กับที่เหมือนจังหวะช้าๆๆถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังอยู่อย่างนั้นนะ แต่ถามว่าคุณยังรู้สึกดีเขาอยู่มากๆไหม อันนี้แน่นอน อันนี้แน่นอนนี่ชัดเจนคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าในเวลานี้สถานะความสัมพันธ์มันยังไม่พัฒนา มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาก็แอบมีความรู้สึกเหมือนว่าตัวคุณเองก็มามาไปไปเที่ยวไปเที่ยวมาในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ จังหวะมาสักพักก็ไป เป็นคนที่ทำงานด้วยกัน เป็นคนที่มีส่วนดีล ส่วนเกี่ยวข้องด้วยกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีฝีมือด้วยนะ ชอบทำงานฝีมือ ชอบทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบ คนอื่นเขาอาจจะมองข้าม แต่คุณเป็นคนที่สามารถทำได้ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย ในขณะที่เราชัดเจนกับคนนี้ว่าเป็นสองถ้วยเดอะซันน่ะ แอบดูให้นิดนึงว่าในความสัมพันธ์เนี้ยไพ่ Temperance มันขึ้นมาเนี่ยในส่วนของความรักความสัมพันธ์สำหรับไพ่ใบเนี้ย มันจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่แบบยังไม่คิดที่จะลงเอยที่เรายังเป็นไพ่เหมือนขอดูไปก่อนอยู่ในโหมดความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนไม่ได้รู้สึก แย่นะแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกดีเพราะว่าอะไรเพราะไพ่สี่ถ้วยตรงนี้ขึ้นมาอย่างที่บอกอะเหมือนตอนนี้ตัวเขาเองอะ ที่ต่างบางท่านมีความสัมพันธ์หรือมีคนคุยหลายคน มันก็ยังอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่แอบมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มีคนของตัวเองอยู่แล้วแล้วรับเราเข้าไปอีกคนอย่างเงี้ยพิจิกเขาก็แอบรู้สึกไม่สบายใจหรือถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีใครหรอกแต่เขาเป็นคนที่งานยุ่งมากมีนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างในชีวิตที่ต้องโฟกัสอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้า ต้องรับเราเข้าไปเพิ่มเนี่ยเขาก็แอบไม่สบายใจนิดนึง นะ คุณและเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่เหมือนแบบจะชวนกันไปไหนมาไหน มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งถามว่าเขารู้สึกดีกับเราไหม มีความรู้สึกดีให้ แต่มันเป็นความรู้สึกดีในฐานะเพื่อนในเวลานี้นะ อาจจะต้องรอหน่อยลุ้นหน่อยนิดนึง เพราะว่ากองเนี้ย จากหน้าไพ่แล้วค่อนข้างเป็นคนตรง เป็นคนชัด เขาก็แอบมีความรู้นะ รู้สึกนิดนึงว่าถ้า ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้ว่าคุณค่อนข้างรุกเขาในระดับหนึ่งนะ พิจิก สำหรับกองนี้นะ อ่ะ ไปดูซิว่า เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ขอไพ่หน่อย แฮงแมน อืม The Moon ห้าดาบ ไอ้จริงๆ ถ้าในเวลาที่คุณแบบไม่ได้ติดต่อมาแล้วคุณหายไปอ่ะ เขาก็แอบมีความรู้สึก เอ้ย มันหายไปไหนนะ คนคนนี้หายไปไหนนะ ไปทำอะไรอยู่นะ เหมือนแบบเขาไม่ได้รู้สึกปฏิเสธเรานะ ว่าแบบยังไม่โอเค แต่เขาแค่มีความรู้สึกเหมือนคนที่เคยสื่อสาร เคยพูดคุยกันเป็นประจำอ่ะ เอ้า หายไปไหนแล้วล่ะ ไม่โอเคแล้วเหรอ อะไรเงี้ย ก็เลยแอบมีความรู้สึกเหมือนแบบ สิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตที่เคยแบบ เคยทัก เคยพูด เคยคุยกันเป็นประจำ หายไปไหนนะคะ จังหวะที่คุณหายไปนั่นแหละ มันเป็นจังหวะที่ทำให้เขาคิดนะ ไหนดูซิ แล้วถ้าเขาคือคนที่ชอบเงียบหายอ่ะ ถ้าเขาคือคนที่ชอบเงียบหายอ่ะ ทำไมเขาเงียบ ควีนไม้ สามถ้วย อืม มีควีนไม้ มีสามถ้วย แล้วก็ Empress นะคะ ในส่วนของคนคนนี้ ถ้าเขาคือคนที่มีคนของเขาอยู่แล้ว อันนี้ก็ชัดเจน แต่บางท่านน่ะ มันจะเป็นในลักษณะของคนที่ค่อนข้างเป็นที่ต้องการของสังคมนะ งานเยอะ เพื่อนแยะ แล้วเวลาแบบ ถ้าอยาก เรียกให้ไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะนึกถึงคนคนนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะคะ นึกถึงคนคนนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลย เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็จะยุ่งมากๆ เวลาไปอยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มไหน แก๊งไหน เฮ้ย ชวนคนนี้มาสิ ชวนคนนี้มาหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ชวนเขาไปหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างมีความเป็นขวัญใจมหาชนนิดนึง ใครๆก็อยากได้เขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะไม่ค่อยว่างนะ ใครๆก็อยากได้เขาอะ ไปร่วมไปแจมไปจอยนะ อ่ะ ไปดูกัน แล้ว เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหม มันพูดว่าไง ขอไพ่หน่อย หนึ่งเหรียญ สิบดาบ หกไม้ อืม หน้าไพ่ถามว่าพูดไหมพูดอยู่นะ ถ้าได้รับการถามเราก็เหมือนแบบ ค่อนข้างรู้ประเด็นปัญหาในเคสที่ปัญหาความสัมพันธ์ในช่วงที่คุณหายไปอ่ะ เหมือนตัวคุณเองไปเริ่มต้นใหม่ไปเจอสิ่งใหม่ๆแล้วอ่ะ ซึ่งมันก็มาจากความสัมพันธ์นี้แหละที่เขาอาจจะเลี้ยงไว้แล้วไม่พัฒนาความสัมพันธ์ให้คุณสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีประเด็นมีปัญหาซึ่งเจ็บหนักไปเลยนะ เจ็บหนักไปเลย แล้วก็ปัจจุบันก็ไปเริ่มต้นใหม่ไปเจออะไรดีๆแล้ว แล้วก็ไม่คิดที่จะหันหลังกลับมาโฟกัสในความรักความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะว่าถ้ามีคนถามถึงนะ เขาก็จะพูดนะว่าแบบเออสถานะระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย แล้วตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่แบบ สามารถที่จะพูดจะคุยได้ ว่าแบบเออโอเคแล้วไม่ได้โฟกัสแล้ว หรืออีกนัยยะหนึ่งนะ มันเป็นช่วงจังหวะอ่ะใช่ ที่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาใช่ป่ะ แต่ส่วนหนึ่งอ่ะคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่เขาก็ยังคงมั่นใจว่า เออ เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีๆอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามา เดี๋ยวรอสถานการณ์ดี เดี๋ยว เดี๋ยวคงได้พูดได้คุยได้เจอหน้ากัน เดี๋ยวก็คง คงสามารถกลับมาประคอง กันไว้ในความสัมพันธ์ได้ ประคองกันและกันไว้ในชีวิตได้ พี่มองแบบนั้นนะ อ่ะ ซึ่งใช้เวลานะ <laughs> ไม่เร็วๆนี้นะเนี่ย ไหนดูซิ แพลนในใจที่เขาคิดอยากจะทำกับคุณ เขาไพ่ไหน อืม แพลนในใจ คิงถือถ้วย ไนท์ถือถ้วย เก้าเหรียญ หน้าไพ่เหมือนมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่แบบ จะแสดงออกถึงความรู้สึกมากขึ้น แสดงออกถึงความรักมากขึ้น แต่เป็นอิสระซึ่งกันและกันนะ โดยที่ไม่ได้มานั่งคอมมิเมนต์ว่าสรุปเราและเราเป็นอะไรซึ่งกันและกัน แต่จะดูแลซึ่งกันและกันไปนะคะ แต่จะดูแลซึ่งกันและกันไปในโหมดแบบความ การให้คำปรึกษา การให้ความสบายใจนะคะ แต่ยังไม่คอมมิตเมนต์นะ เขามีความรู้สึกแบบนั้นนะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณนะ ค่อนข้างมีความปรารถนาดีให้คุณนะ คนคนนี้ หวังให้คุณเจริญ หวังให้คุณโชคดี นะ ไหนดูสิ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลาเนี้ย อืม มีไพ่ Chariot มีไพ่ Emperor มีไพ่เด็กถือถ้วย คุณเป็นใครในชีวิตเขา พี่มองว่าคุณเป็นหนึ่งใน mission หนึ่งที่ไม่อินกับเขาสักเท่าไหร่ เป็นคนคนหนึ่งที่ อาจจะเคยชอบเขา อาจจะเคยมีมุมเด็กๆ แต่ว่า จังหวะหรือการทำงานหรือความห่างอะไรบางอย่าง มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องไปทำความรู้จักคุณใหม่ละ ส่วนหนึ่งเนี่ย มันมาจากการที่ตัวคุณเองค่อนข้างเป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถ แล้วในเวลานี้ความห่างระหว่างคุณกับเขามาทำให้ เขาได้มองเห็นภาพกว้างคุณมากขึ้น ได้เห็นศักยภาพของคุณมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ถึงได้ออกมาในลักษณะว่าเขามองว่าคุณเป็นเลือดนักสู้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีความเก่ง มีศักยภาพ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีภาวะผู้นำสูงอะไรแบบนี้ ในขณะที่คุณก็แอบมีมุมน่ารักน่ารักในตอนที่คุณรู้สึกดีกับเขาอยู่ด้วย คุณเหมือนเป็นต้นแบบให้เขาในหลายๆอย่างนะ อืม หนูน้อยวันนั้นวันนี้โตแล้ว อะไรแบบเนี้ยนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปในแบบไหน ตัวเขาอะ แปดไม้ เจ็ดไม้ แปดไม้ เจ็ดไม้ Lovers ยิ้มเลยมาเธอ ยิ้มเลยมา หน้าไพ่เนี่ย ถ้าใครที่บล็อกกันอยู่นะ เอาจริงเขาอยากคุย อยากคุย อยากคุย <laughs> อย่างน้อยๆก็คงเหมือนแบบมาสอบถาม มารู้ว่าเฮ้ยเป็นยังไง มันไม่โอเคไงเกิดอะไรขึ้น แต่จริงๆอะเป้าหมายในความสัมพันธ์เนี่ยเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไปต่อนะ ไพ่ The Lovers ขึ้น แปดไม้ขึ้นเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่ายอะ ผู้เข้าแข่งขันเยอะมาก เอาใจช่วย เอาใจช่วย เพราะจริงๆตัวเขาเองก็อยากที่จะ มีคุณไว้ เป็นไพ่ The Lovers อยากจะไป Honeymoon กันแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ เออ นะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ถึงรักนี้มันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ หน้าไพ่ใครไม่รู้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวซิแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ก่อน นะ ดูซิ ดูซิ ได้ไพ่ห้าถ้วย ได้ไพ่เจ็ดดาบ มีห้าถ้วย มีเจ็ดดาบ แล้วก็มีไพ่เดวิล ในช่วงระยะเวลาอันใกล้เนี่ย ก็คือตอนเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้เป็นใช่ไหม แต่ในระยะเวลาใกล้เนี้ย สถานะในความสัมพันธ์เนี้ย มันยังอยู่ในโหมดลับๆซ่อนๆ ยังไม่ได้อยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง มันยังไม่ได้อยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่ไม่ toxic อะใช้คำนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีเรื่องราวที่ยังทดสอบระหว่างคุณกับเขาอยู่ในหลายๆเรื่องนะคะ ความเสียใจ การเสียความรู้สึก การไม่เปิดเผย การปิดบัง แล้วก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic อยู่ ยังมึนๆอยู่ ยังเอาออกไม่ได้ แต่ว่าให้รู้ไว้เถอะว่าในอนาคตเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ เราอาจจะไม่ได้แบบเรียกว่าลงทุนฟรี ความสัมพันธ์นี้เรียกว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวจริงๆนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณเนี่ย ราศีพิจิกขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วย อืม มีเจ็ดถ้วย มีแปดดาบ แปดดาบขึ้นมาตีลังกาทำไม ไหนดูสิ มีเจ็ดถ้วย มีแปดดาบนะคะ กลับหัวขึ้นมาให้พี่ซะงั้น และหนึ่งดาบ อืม หน้าไพ่เนี่ยเหมือนตัวเขาขึ้นมาบ่งบอกนะ ว่าจริงๆอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำให้ความสับสน ความไม่สบายใจอะไรหลายๆอย่างเขาอะ มันชัดเจนขึ้นนะ จากปัญหาจากสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ วันหนึ่งเนี่ย มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ย คุณต้องรอเขาหน่อย วันหนึ่งมันจะสามารถตกตะกอนได้ แล้วจะรู้ได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยสุดท้ายแล้วอะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะวางกันและกันไว้ใน ไว้ในตำแหน่งไหน ไว้ในหน้าที่ไหน สุดท้ายจะได้รู้นะ ต้องไฟท์ต้องสู้นิดนึงนะคะ อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ อืม พยายามมองสิ่งที่เป็นจริง อย่ามองสิ่งที่อยู่ในมโนภาพ เพราะการมองสิ่งที่อยู่ในมโนภาพมันไม่ช่วยอะไร เหมือนเขาก็อยากจะบอกอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ อ่ะ ไปดูกันว่าไพ่แนะนำคืออะไร ไพ่แนะนำนะคะ มองเห็นไหมอ่ะ ดีขึ้น kindness นะคะ kindness ความใจดี ความใจดีเป็นคุณสมบัติที่มีในมนุษย์ทุกคนนะ หลายครั้งที่เราใจดีกับผู้อื่น แต่กลับหลงลืมที่จะใจดีกับตนเอง จงเปิดใจให้กว้าง แจกจ่ายความเมตตา ส่งมอบความปรารถนาดีและเอื้ออาทร อนุญาตให้ทุกคนได้เป็นตัวของตนเองนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับการเข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ